อ่าช่วยพ่อเหรอช่วยพ่อหรือเปอ๋อไข่ เออเปเปไข่ไหมไข่ยัง
เออเป
หมุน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 ดิ
เฮ้ย
เออเออหมุนหมุนโอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเออเอาหมุนหมุนหมุนโดนเปล่า หมุนโดนไหม เก้า
นู่นแม่เรียกนู่นไข่ไงไข่อะ
เก้า หมุนโดนยังหมุนหมุนโดนไหม เก้าหมุนโดนไหม
ไข่ไข่ไงน้ำลายอะ โอ้โห เช็ดน้ำลายก็เลย เช็ดน้ำลาย
โอมโอมเช็ดน้ำลายให้น้องหน่อยดิ
อยู่ไหนอะเอาออก
นู่นนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ที่โต๊ะนู่น
ที่โต๊ะมี เฮ้ยเดี๋ยวกระแทกขา
เฮ้ย
เก้าหมุนหมุนยังเก้าหมุนหมุนยัง เอาหมุนหมุนก่อนหมุนหมุนแบบพ่อก่อนเร็ว เอาเช็ดน้ำลายก่อน
เช็ดน้ำลาย
นี่ไง หมดเลย โอวัลตินสมาร์ท
เอาไข่ไข่นี้
ต้องใส่หมวกกันน็อกก่อน
ไข่ดิ ไข่ยัง ไข่ดิเนี้ย เนี่ยน็อตเนี่ย เอาไข่
ด้านล่างเป็นไม้ ไม้อ่อนๆ
จับได้ดิมือจับด้วยดิ
เนี่ยจับอย่างงี้ เออจับกับไข่อย่างงี้
เออเออเออ
เฮ้ย เสียกิบพาย
มันไม่มอง
แฟนมึงคอพับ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 
ปิ้ว
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เอา
ทำไงทำไงอ่ะให้พี่โอมร้องไงเก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดี
เออไม่ค่ะ
เออ เต้นนะเต้นก่อนยืนเต้นไงเต้นยืนยืนยืน
เอ้ยน่า
ยืน
อ่า
ฉันเมา ไม่เป็นตรงให้ เออไม่ต้องเขาหรอกเขาไปทำไม ไม่ต้องเสือกเลยยืนเต้นนี่เต้นก่อนเต้นให้ดูก่อนเต้นพอดูดิ
หน้าช้าช้าช้า ช้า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 
โอ้
ช้าช้าช้า ช้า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  ช้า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 
เฮ้ย
เอ้ย เอาใส่ใส่หมุนหมุน
ไข่ไข่ ไข่ไข่ อ่าหมดแล้ว
นี่ อันนี้ ช้าเมา ของใคร
เก็บทรงไม่อยู่ เฮ้ย
เล็งอยู่เล็งอยู่
เอาใส่ดิ ใส่ป่ะ อุ้ย เอาดิเอ๊ะตรงรูดิตรงเปล่า เออมันไม่ตรงอะนะเอาให้ตรงตรง
เอาเอา
อู้ ตกเลยเอา
ไม่ค่อยกิน ถ้ามันลุกกินยา เฮ้ยข้าวยัง อ้ามยัง
อ่า
นม อ้ามยังลูกอ้ามยังโอ้
นี่เหรอ
อ้ามยัง
ได้
ให้น้องให้น้องครึ่งเม็ดกัดให้น้องแบ่งให้น้องนี่
เก็บทรงไม่ได้
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
ก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจ
เปิดใส่ใส่เสียงมือนะ
ฉันเมา
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงแล้วเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้ม